วันนี้นะคะผึ้งจะชวนเพื่อนๆนะคะมาทำบัตเตอร์คุกกี้กันค่ะแต่เราจะทำ2รสชาตินะคะนั่นคือรสวานิลานะคะกับรสโกโก้ค่ะถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบนะคะเพื่อนๆก็สามารถทำคุกกี้ไว้กินเองนะคะหรือว่าทำขายเป็นอาชีพเสริมได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำนะคะผึ้งก็ฝากกดติดตามช่องของผึ้งไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำได้เลยค่ะส่วนผสมนะคะก็จะมีแป้งเค้กนะคะมีน้ำตาลไอซิ่งค่ะมีเนยนะคะมีแป้งข้าวโพดมีไข่ไก่แล้วก็มีกลิ่นวานิลานะคะเราจะเอาเนยนะคะวันนี้เราใช้เนยสดนะคะรสเค็ม120 กรัมนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเติมน้ำตาลไอซิ่งลงไป50 กรัมค่ะ แล้วก็เติมไข่ลงไปอีก10 กรัมนะคะเติมกลิ่นวานิลาลงไปอีก3 กรัมค่ะคนผสมให้เข้ากันนะคะจากนั้นนะคะเราจะเติมแป้งเค้กนะคะลงไปนะคะแล้วก็แป้งข้าวโพดเราจะใช้แป้งเค้กอยู่ที่135 กรัมแล้วก็แป้งข้าวโพด30 กรัมนะคะร่อนแป้งนะคะใส่ลงไปในเนยค่ะ พอร่อนแป้งครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะคนผสมนะคะจะได้เนื้อแป้งออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนหัวบีบนะคะผึ้งจะใช้อยู่ที่เบอร์852นะคะเดี๋ยวผึ้งจะเอาหัวบีบนะคะใส่ลงไปในถุงบีบแบบนี้นะคะแล้วก็ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะตักนะคะตักแป้งนะคะใส่ลงไปในถุงบีบรอไว้เลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเราเตรียมรอไว้เลยนะคะไว้บีบต่อไปเรามาดูส่วนผสมของตัวรสโกโก้นะคะเราจะเพิ่มโกโก้ลงไป9 กรัมนะคะแล้วก็ลดแป้งให้เหลือ126 กรัมเราจะใส่เนยลงไปนะคะ120 กรัมนะคะแล้วก็เติมน้ำตาลไอซิ่งลงไป50 กรัมค่ะอัตราส่วนเท่ากันเลยค่ะแล้วก็เติมไข่ลงไป10 กรัมนะคะกลิ่นวานิลา3 กรัมคนผสมให้เข้ากันนะคะจากนั้นเราจะร่อนแป้งแต่เราจะใช้แป้งเค้กนะคะลดลงเหลือ126 กรัมนะคะเพราะเราได้เพิ่มโกโก้ลงไป9 กรัมนะคะแล้วก็เติม แป้งข้าวโพดลงไป30 กรัมนะคะโกโก้9 กรัมนะคะร่อนแล้วก็ผสมลงไปในเนยนะคะคนผสมให้เข้ากันค่ะก็จะได้ตัวแป้งโกโก้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเรามาดูวิธีการบีบนะคะนี่นะคะ เราก็บีบลงไปจากนั้นยกขึ้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็บีบยกขึ้นจะได้ออกมาเป็นดอกแบบนี้สวยๆนะคะบีบลงไปค่ะแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็บีบนะคะให้มันสูงขึ้นนะคะ ตัวแป้ง butter นะคะจะบีบง่ายกว่านะคะนี่นะคะเราก็บีบออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมที่จะนำไปอบต่อไปเรามาดูวิธีการบีบตัวแป้งโกโก้นะคะแป้งโกโก้จะมีความข้นกว่านะคะฉะนั้นใช้แรงบีบเยอะกว่านะคะเพื่อนๆบีบลงไปนะคะนี่นะคะบีบลงไปแล้วก็ยกขึ้นนะคะให้สูงขึ้นแล้วก็บีบยกขึ้นแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเราเอาขนมที่เราบีบเสร็จเรียบแล้วนะคะนำเข้าเตาอบค่ะผึ้งจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่160 องศานะคะผึ้งจะใช้เวลาในการอบอยู่ที่20 นาทีนะคะเปิดพัดลมไฟบนแล้วก็ไฟล่างนะคะ อบไปนะคะให้ครบเวลาส่วนเตานี้นะคะก็จะเป็นตัวโกโก้ค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะผึ้งก็จะเอาออกมาจากเตานะคะจากนั้นผึ้งก็จะใส่ไส้สตรอเบอรี่กวนนะคะปั้นเป็นลูกๆแต่งตรงหน้าคุกกี้ของเรานะคะเพิ่มความสวยงามนะคะน่าทานมากค่ะเพื่อนๆเรามาดูวิธีนะว่าคุกกี้สุกยังไงนะคะท้ายของคุกกี้จะต้องเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะถือว่าคุกกี้สุกแล้วนะคะเพื่อนๆหน้าตาก็จะเป็นดอกสวยแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตัวคุกกี้นะคะจะมีความกรอบนะคะกรอบนอกนะคะเวลาเรากัดลงไปแป้งก็จะร่วนละลายในปากเลยค่ะส่วนความหวานนะคะหวานกำลังดีไม่หวานมากนะคะและที่สำคัญมีกลิ่นหอมของตัวเนยมากๆค่ะผึ้งแนะนำให้ใช้เนยแท้นะคะมันจะมีความหอมมากๆค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะผึ้งก็ฝากกดติดตามช่องของผึ้งไว้ด้วยนะคะผึ้งมีสูตรขนมอีกเยอะเลยค่ะที่เราจะมาได้ลงกันในสูตรช่องของผึ้งนะคะวันนี้ผึ้งขอตัวลาก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย.